มามามากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกัน กินท่ามกลางหิมะพี่น้องหนาว มามามา โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มากินข้าวมากินข้าวนำกันเถอะพี่น้อง มากินข้าวมากินข้าวเบิ่งดูมื้อนี้มีตำบักหุ่ง มีตำบักหุ่งตำซั่วบักหุ่งกับถั่วกับถั่วกับโรยถั่วกับไก่กับ กับผักมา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 กินข้าวนำกันมากินข้าวนำกัน กินท่ามกลางหิมะพี่น้องหนาว มามามา ทำเสื้อลุกขึ้นดีๆทำให้ดีๆมันหนาว มาข้างหลังมามาเนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องว่าแต่ว่าขึ้นหนาวเถอะล่ะ อืม อืม เอาพี่น้องมา มากินน้ำกัน ทั้งแซ่บทั้งหนาว <coughs> จะเฟี้ยงมาทางหมามาเด้อ หมามากินอยู่ ลูกออกมาเล่นน้ำเอาขึ้นหนาวแท้ อืม แล้วหอดแปดนาทีบนนกข่อยนกข่อยขึ้นหนาวใช่ไหม มามาโอ้ย คือทรมานแท้มึงดู มา อ๋อ ไอ้มาตกใส่บักตำบักหุ่งข่อย <laughs> อ้า อืม ทำเสนอเกอแบบตรงนั้นไว้ให้น้อง แซ่บได้อารมณ์แล้วก็หนาวพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย หิมะ หิมะเพียงเขานี่แหละ หิมะกำลังสิเศร้า แต่ก็ตกมาอยู่บ้านซะน่ะ ว้า บ่กินไก่เขากินไก่กูมือ กินแต่ตำบักหุ่งมันหมด อืม หอบยังลูก ทอมมี่ทำเสื้อดีๆดิลูก ทำไมนะ
Mina skor är sönder.
ทำดีๆ โอ้ยแซ่บ
Mamma,
หืม
han ville få kolla. Han ville få också vara ute.
อะไรนะ
Han ville, han vill vara ute.
กับใคร
Ville och jag och dig.
อืมมันมันหนาวมากินให้มันก็แล้วก่อน
Men du har...
โอ้ย โอ้ย ฝรั่งเขาหัวขวนข่อยไว้นึงหัน <laughs> เขาคือว่าอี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 นี่มันคือบ้าแท้ มากินเขาอย่างที่ทั้งนอกเขาคือสิว่า <laughs> ไม่ใกล้หมาม่าหมาม่าเสื้อเสื้อขึ้นให้มันเสื้อมัน เอา คมเนาะ เอา ไม่ใกล้นะ
Jag vill inte att någon ska se mitt ansikte.
ทำไม
Annars kommer de veta vem jag är.
เอา ไป
Och min skor är borta.
ว้าย เพชรพี่น้องเพชรทั้งเพชรทั้งแซ่บ ฝรั่งกับหัวขวนข่อย ผัวก็ว่าบอกว่าข่อยบ้าแล้วซั่น ข่อยเลยว่าฉันบ่ได้บ้าเด้อ ฉันอยากกินให้พี่น้องพี่น้องคนไทยฉันเบิ่งซื่อว่าซั่น ว่าแต่ว่าหนาว เอาเหรอ หูแดงแก้มแดงมาแล้ว โอ้ยเผ็ด อืมอืม สภาพก่อย มันก็บ่ได้หนาวปานใดดอกพี่น้องมันพอทนได้จักองศามื้อนี้วันนี้กี่องศาลูก หืมรู้ไหม บ่หกเจ็ดองศานี่ล่ะ อ๋อลบหกลบเจ็ดนี่ล่ะ ว่ามันชินไหมพี่น้องมันก็บ่หนาวไหม ใกล้สิมาแล้วอ๋อ ใกล้สิมาแล้วพี่น้องแต่ว่า หิมะมันตกลงมาแต่นั่นไหม ตกลงมาใส่อัน ใส่ตำบักหุ่งไหมมันเลยสิจาง ไม่เห็นลูกหรอก มาถ่ายมาข้างล่าง อืมครับครับ อืม คือเหลืองกับแกบ่หนาวเตี้ย ลูกชายเล่นอยู่ข้างหลังแต่ว่าจะถ่ายฉันนะว่าสัน ฉันไม่อยากออกกล้องว่าสันลูกชายป่ะ อ๋อ มันรถมากแต่แบบนี้ พอกินอยู่ข้างทางนี่พี่น้อง <laughs> เขายังหัวงอกหัวคอยคนคอย <laughs> ฝรั่งหัวคนคอย แล้วพี่น้อง มันมีแต่หิมะไหม หิมะตกใส่มันไหม พูดนะ ฮะ ไม่แต่หิมะ โอ้ย นะอันมันมีแต่หิมะหิมะตกใส่มันมองดูพี่น้องเปียกไปน้ำมาแล้ว คอยที่ไปก้อนได้ป่ะเนี่ยคอยหนาวเบิ่งสภาพคอยดู มันพูดน่ะ เปียกมาแล้วไหม อัน เจ้ากินคอยกระเปียก ลูกมาม่าจะเข้าไปแล้วนะมันมาหนาว อ๋อ มึงรู้สึกก่อน มึงรู้สึกก่อน เอาเจ้าพ่อหนาวติเจ้าก็ไปนั่งยงสั่น มึงรู้สึกก่อน ลูกไม่หนาวเลยลูก ป้าด ไอโฟนสิบสองข่อยเอาไอโฟนสิบเอ็ดข่อยก็ถือกันนั่นค่ะแต่ ก็ถือน้ำเปียกหมดยอดหย่อยยำยัง หวังว่าคงไม่เป็นอะไรนะ ไม่งั้นได้ใหม่นะ มาพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้กะสิลาไปซ้ำตีก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิลาไปสนิก่อนเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปหน้าส่วนมื้อนี้ส่วนมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนใหม่แม่ใต้กะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแล้วก็จังมาเจอกันในคลิปหน้านะคะมื้อนี้แม่ใต้ต้องกล่าวคำว่าบุญรักษาสุขุทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ให้น้องตื่นก่อนมันหนาวมันหนาวป้าป้าเข้าไปกันเร็ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ